โอเคมา สวัสดีครับทุกท่าน แล้วกลับมาอยู่กับ game ขับคุณกระป๋องกันอีกแล้วนะครับ ไป นี่มีสองทางเลือก ไม่รู้ว่าเราจะเอาจบแบบไหน สองภารกิจครับ ถ้าเราเลือกฝั่งนี้อาจจะต้องสู้กับ ทาร่า แล้วเราเลือก นี้เราสู้กับ สู้กับเพื่อนเราที่เราเคยสู้ไปแล้ว ที่เป็นหน่วยวูฟนะครับ อ่า เอาไงดี เราจะเลือกทำทั้งสองอย่างค่อยๆไล่ไป แต่ว่าถ้าเรากดอันไหนก่อนเนี่ย มันจะเซตฉากนั้นก่อนนะครับ เป็นเส้นทางเลือก ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย เรื่องที่ปฏิเสธและช่วยฝั่ง รูบิคอน สู้กับกัปตันของเราหรือว่า ช่วยกัปตันของเราแล้วก็ ยึดดาว เอ่อ อ่ะ เอาแบดก่อนแล้วกันนะ
ビジター、状況を説明するよ。アーキバスがザイレムに総攻撃を仕掛けてきた。うちの連中が応戦してるが、まあ厳しい。正直言って押されてる状況だ。わかるね。そろそろあんたの出番だ。雑魚はうちのチャティと部下どもで持つ。あんたに任せたいのはこいつだ。ベスパーワン、フロイト。企業陣営の筆頭、文句なしのエースさ。
เอ
私はウォルターが託したあんたにかけることにした。引き返せない戦いになるが、頼まれてくれるか。
มันคือการ กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นนัดตัดสิน ระหว่างพวกเรา ไป ลุย
レイブン、あなたの考えはわかりました。残念です。
อ่า เราได้เลือกแบทเอ็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นอีกทางหนึ่ง เราเข้ามาเล่นทางพุทเอ็นที่หลัง
始めるよ、ビジター。
ไปลุยกันเลย
ベスパーワンの投入まで猶予がある。その間に企業の主力機体を叩いてほしい。状況をひっくり返すのはあんた。
たの力が必要だ。頼んだよ、ビジター。
เออซ้ายขวา กดดู
第二隊長閣下に報告。例の独立傭兵と接敵しました。
สวย เอาไป
私は地上の火消しに忙しい。舵は任せます。
ทีมแทง เออ
持たない。
目標の撃破を確認。
ไปอืม
次に行くよ、ビジター。
ต่อเลือดต่อเลือด
ボス、被害が広がっている。敵の主力は封鎖機構から露獲した高性能機だ。
สวยหมดละ
聞いての通りだ、ビジター。
ยังมี
右舷エリアはキャティが何とかする。
เอาไปเลย
目標の撃破を急いでくれ。
ไปโดน เราไปฝั่งนี้ อือ ตบก่อน เอาฝั่งนี้ครับ เผาเกาะ เผาไป ฟัน สวย ไม่ตาย กระทบเป้าหมาย เป้าหมายหลบได้ นี่แน่ กระจัดเป้าหมายแล้ว ลงล่างไป แต่นี้ไม่มีภารกิจเสริมใช่ไหมมันไม่ขึ้น มันไม่มีกล่องใช่ไหมด่านนี้ เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันนะ เอานี่พวกเราเหรอ
報告します。独立傭兵デイブ
อุ้ย มันมีเกาะด้วย
承知しました。
เออ
今度はエイチシー機体か。
โอ้ โอ้ โอ
アーキバスもリサイクルが得意だね。
้ อืม ไปไหน
喜んで。
มาดิ มา เออ แลกกันไป
やはりただものではない。閣下、第一隊長殿の動員は
โอ้ย
またさして煩わせる。
โอ้ย
せなさい。
อืม โอ้ย เอาดิ มาดิ มา โอ้ย โอ้โห เอออ่ะ โหดจังวะ เออ เต็ด ตาย โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ย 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 ไม่ขยับ อย่า เราเปิดก่อน วู้ เออ เกือบไปแล้วถ้าโดนจิ้มเมื่อกี้ตายแน่นอน
この辺りは片付いたか。今のうちに補給をしておくんだ。
โอเค ไปครับ resupply resupply ก่อน พอดีนะที่มีเอลลีเนี่ย สวยออก
ボス、敵の増援だ。このままでは持たない。
キリがないね。
เป็นนาทีนะ
ビジター、救援に向かってくれるか。
ボス、高速接近する機体反応がある。この識別コードは。
ベスパーワン、フロイトが動き出したようだね。
อันนี้คือเราต่อสู้กับแบบยนต์ของ
急いでもらうよ、ビジター。
ฝั่งรูบิคอนนะครับ ฝั่งดวงดาว แต่คงแต่พวกเราภารกิจของเราคือมายึดดวงดาวนี้
待ちわびたぞ、ビジター。
ไป
間に合ったみたいだね。
ทำหน้าที่ฝั่งคนร้าย
よく持ちこたえたよ、チャティ。
そうだな。これでようやく反撃に移れる。
นี่แน่ โอ้ ไงเพื่อนเอามาแล้ว
エルシー機体が複数。あとはプロテクション展開ドローンか。
援護しよう。俺は正面で敵を引きつける。
อืม อืม อุ้ย เหมาสองอู้ตายไปหนึ่ง
ボス、ベスパーワンの反応が近い。
ฟันไปเลย
休ませてはくれないみたいだね。
อุ้ยโดนจากไหนวะ นี่นะ สวย เออ จบไปแล้วสอง
どういうことだ。サジではなかったんか。まあいい。そのためのベスパーワンです。
ตอนนี้ มาแล้วนี่ไง
お前がレイブンか。ウォルターの猟犬とやるのは初めてだ。退屈させてくれるなよ。
เอาวะได้สิ
安そうな方から片付けよう。
มาดิ อืม
チャティ、ビジター、チャティが。
โอ้
無人エーシーだな。そういう動きだ。
อืม เออมาสิครับ อยากไฟเหรอ
なるほど。そういう動きもあるのか。面白いな。
フロイト、何を遊んでいるのです。目標はあくまでザイレムの掌握です。そのだけは無視して構いません。
อุ้ยมันเปิดเกาะ
そうだったな、スネイル。了解した。さて、続けようか。
โอ
残りさんじゅっパーセント。
้ เดี๋ยววะ
こちらを選正解だったな。お前の戦い方、まさに猟犬という感じだ。
เออ มาดิ
鳥じゃないのが面白い。
ビジター、
สูสี
指示が遅れてすまない。
เดี๋ยวมีร่างสองนะ ขอละ
レーザードローンには特に気をつけるんだ。あれを使いこなせる人間はそうはいない。
ไม่เหมือนสู้กับคนเลย
景色もいい。
อืม
お前とやり合いたい。そういう気分だ。
こっちは遊びじゃない。それを教えてやる。
เออ
戦略乱数だ。
เออ มาดิครับ ก็มาดิ
これからもっと面白く。
เราเนี่ยไม่ใช่เล่นเลยนะ บอกไว้
ヴェスパーワン、フロイトの撃破を確認。ビジター、あんたにかけて正解だった。私もウォルターもチャティだってそうさ。
ภารกิจลุล่วง โอเค ก็ที่ตัวใหม่
通信が入っています。
หนึ่งข้อความ
チャティにお別れをしてきたよ、ビジター。あいつは私の作ったエーアイだ。必要に応じて体を変えたりはするが、バックアップは取る気になれなかった。生きるってのはそういうもんだろう。あんたの方もなんだか寂しそうだね。気のせいならいいんだが。
คิดได้แล้วหนึ่ง เดือนนี้ แล้วก็ในกลาง นิดนึง แล้วก็จะลดลง เพิ่มในระยะกลาง มันค่อนข้างจะช้านะ การล็อกเป้า มันต้องการแบบล็อกเป้าเร็วอะ แบบเดิมครับ ไปแล้วลุยภารกิจต่อเลย อ๋อ นี่ไงมันเปลี่ยนภารกิจแล้ว โอเค แสดงว่า เมื่อกี้มันเป็นทางเชื่อม ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเค ดังนั้นเราจะพอกับคลิปนี้ไปก่อน แล้วไปเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ไปเลย